สวัสดีครับ วันนี้มาดูกันว่าผมสั่งอะไรมาจากในร้านค้าออนไลน์ เป็นของที่หนักที่สุดตั้งแต่เคยสั่งซื้อมาในชีวิต battery ฮะ ปกติจะไปเปลี่ยนที่ร้านตลอด เดี๋ยวนี้เฉลี่ยแล้วประมาณสองปีนะฮะ นี่ทางร้านเขาเขียนมาเรียบร้อยเลยนะครับ ว่ากรุณาถ่ายคลิปตอนแกะสินค้าเพื่อเป็นหลักฐานในการเคลมสินค้า ถ้าเผื่อมันมีการผิดพลาดเสียหายระหว่างขนส่งนะ ระหว่างข้างในมีตะกรุดร้านเขาก็แพ็คมาดีนะฮะ ขนส่งของ Best Express นี่ก็ไม่ค่อยเร็วเท่าไหร่ฮะ ใช้เวลานานเกินเหตุนะนานเกินจำเป็น แต่ว่าไม่ได้รีบอะไรฮะ เพราะว่ารถจอดเฉยๆช่วงนี้ ช่วงโควิดเนี่ยฮะ ก็รถจอดทิ้ง ทิ้งจนกระทั่งแบตเก่า start ไม่ติดเพราะว่ามันมันเริ่มจะเสื่อมอยู่แล้ว ก็เลย สั่งอันใหม่มา ตัวนี้เป็นขนาด สี่สิบห้า แอมป์นะครับ ของ Panasonic รหัส ห้าสิบ บี ยี่สิบสี่ แอล คือขั้วบวกอยู่ทางซ้ายนั่นเองนะครับ แกะออกมาได้แล้วนะครับ ก็จะเห็นว่ากล่องที่มีรอยบุบอะไรผิดปกตินะครับ ก็มีคำเตือนของโรงงานมาเรียบร้อย ก็ battery ประเภทนี้เขาเรียกว่า battery กึ่งแห้งนะครับ มันจะ ชาร์จไฟมาจากโรงงานแล้วไม่ต้องมาชาร์จเหมือนกับสมัยก่อนตามร้านทั่วไป ถ้าตามร้านเนี่ยราคาผมเช็คดูในย่านย่านบ้านผมเนี่ยนะเขาก็ประมาณ พันเจ็ดร้อย พันเจ็ดร้อย นี่คือเขามาเปลี่ยนให้ถึงบ้านเลย แล้วก็ตีเทิร์นเปลี่ยนลูกเก่าไป แต่อันนี้ ได้มาราคา พันสองร้อย กว่าบาท พอรวมส่งเข้าไปแล้วก็กลายเป็น พันสามร้อยหกสิบห้า บาท ถูกลงไปพอสมควร ก็จะพบว่าบริเวณฝาเนี่ยที่เขาซีลมาเนี่ยมีน้ำกรดหกออกมานิดๆนะฮะ เพราะว่าการขนส่งก็จะเป็นอย่างนี้แหละครับ ธรรมดา เดี๋ยวเราทำความสะอาดเอาผ้าชุบน้ำมาเช็ดก่อน ก่อนใช้งาน battery แกะกาวทั้งหกช่องเขากาวอุดมาด้วย ทีนี้ทำตามที่เขาแนะนำครับก็คือแกะกาวไอ้พวกนี้ออกให้หมดก่อนเขาใช้กาวร้อนนะครับ ยิงมา ใช้ปลายไขควงอะไรกันนะครับ แคะออกมา ไม่ยากครับไม่ยาก battery พวกนี้มันกึ่งแห้งนะครับ ใช้ไปถ้าเผื่อรถใช้เยอะๆสี่เดือนขึ้นไปนะ ควรจะเช็คน้ำกลั่น เช็คระดับน้ำกลั่นบ้าง มันถอดออกมาได้นะครับ มันเปิดออกมาได้ อ่ะ ก็ต้องเก็บไปรับประกันไว้ อันนี้เป็น serial number นะครับ งั้นเดี๋ยวเราเอาออกจากกล่องมาดูก่อนเลยนะกันครับ ดูนี้เขามีหูหิ้วให้อย่างนี้ ดึงออกจากกล่องมา ออกจากกล่องมาแล้วเรามาดูว่าข้างๆมันมีอะไรเลอะเทอะเสียหายไหม ไม่มี ใช้ผ้าชุบน้ำผ้าเก่าๆนะ อย่าเอาผ้าเช็ดรถนะ เดี๋ยวมันกรดมันไปโดนรถ Made in Thailand นะครับ ผลิตโรงงานไทยเรานี่แหละ ไม่ใช่เป็นเทคโนโลยีซับซ้อนอะไร battery ทำไม่ยาก จะมีปลอกมาให้ด้วยนะครับ ถ้าเกิดไปเจอแบบไอ้ตัวตัวรัดแบบ อันใหญ่ ก็ต้องใส่ปลอกตัวนี้เข้าไป ไปเปลี่ยนที่ร้านเขาก็ไม่ให้มา ถ้าเผื่อเราไม่ได้ใช้ เปลี่ยนที่ร้านเขาตีลูกเก่าคืนไปด้วยนะฮะ ราคา พันเจ็ดร้อย เนี่ย อันนี้ พันสามร้อย กว่าบาท ก็ถูกไปประมาณ สามร้อยห้าสิบ บาท แต่ว่าต้องเปลี่ยนเอง เปลี่ยนที่ร้านก็ดีอย่างที่ถ้าเรา ให้เขาวัดกระแสชาร์จวัดอะไรให้ด้วยนะครับ ถ้าเราไม่มีมิเตอร์เอง แต่ถ้าเรามีมิเตอร์เอง มีคลิปแอมป์มีอะไรก็ไม่เป็นไร เปิดอันนี้มาถึงจะมองเห็น indicator ตรงนี้ สี ฟ้า รอบๆ แล้วก็ตรงกลางเป็นสีแดง แสดงว่าไฟเต็มปกติ อันนี้นะครับ ไฟที่เขามีมาจากโรงงานนะครับ ก็ สิบสองจุดสี่สี่ โวลต์ วัดได้ตามนี้ ใช้มิเตอร์ธรรมดานี่แหละครับ เดี๋ยวเราลองเอาไปใส่ในรถแล้วก็ลอง start ดูเลย การถอดแบตก็ให้ใช้ประแจเบอร์สิบ แหวนหรือปากตายก็ได้นะครับ เบอร์สิบ น้ำกรดมันรั่วขึ้นมาตรงนี้ได้ไอน้ำกรดนะครับ ทำให้เป็นสนิมทองแดง ไอ้สนิมสีฟ้าๆนี่คือสนิมทองแดงนะครับ แล้วก็ถอดตัว plate ล็อก battery ก่อนเบอร์สิบเหมือนกัน อ่ะเดี๋ยวถอดก่อนนะครับ อ่าถอด plate ออกแล้วนะครับ ทีนี้การถอดขั้ว battery เนี่ยแนะนำให้ถอดขั้วลบก่อน ต้องถอดขั้วลบก่อน เพราะว่าขั้วลบเนี่ยเป็นขั้วกราว ถ้าเราเอากราวไว้แล้วเราไปถอดขั้วบวกก่อนเนี่ยบางทีประแจเราบิดพลาดแล้วไปโดนตัวถังซึ่งเป็นกราวเนี่ยประแจมันอยู่ใกล้ตัวถังจังหวะที่เราบิดพลาดไปโดนมันจะช็อตนะครับ เลยจะต้องถอดขั้วลบออกก่อน อันนี้เราบิดไปเนี่ยจะว่างๆนะไม่โดนอะไรที่เป็นโลหะเลยนะครับ ถึงโดนก็ไม่เป็นไรไง เพราะว่าขั้วลบมันก็เป็นกราวอยู่แล้ว เดี๋ยวเราต้องเอาแปรงมาขัดขั้ว battery ก่อนนะ เพราะขั้วเป็นออกไซด์ทองแดงหมดเลย ทีนี้ก็ถอดขั้วบวก ขั้วบวกนี่ยัง clean ดีอยู่ ประแจก็ยังเป็นเบอร์สิบเหมือนเดิมครับ เบอร์เบอร์เดียวจบงาน battery ได้เลย อ่า เสร็จแล้ว ทีนี้ถ้าเผื่อ ประแจมันไปพลาดโดนตัวถังโดนอะไรก็ไม่เป็นไรแล้วนะครับ เพราะว่าถอดแล้ว ถ้าถอดแบบนี้ไม่ได้จ้ำไม่ได้หาแบตลูกเล็กมาจ้ำไว้เนี่ยพวกวิทยุพวกอะไรจะ reset หมด แต่อันนี้ไม่เป็นไรของผมไม่ได้เป็นเครื่องเสียง high-end อะไรก็ไม่ยาก เป็นวิทยุติดรถธรรมดาบ้านๆ นี่ก็พักไว้ก่อน เดี๋ยวเรายกลูกเดิมออกมาก่อน ตัวนี้เป็น battery กากนะ ก็เอาไว้ เดี๋ยวเอาไว้ใส่กับลูกใหม่ เอาไว้ทำความสะอาดก่อน ถอดมาก่อน ของเดิมของ จี เอส นะครับ จี เอส battery รหัสเป็น สี่สิบหก บี ยี่สิบสี่ แอล L นี่คือซ้ายนะฮะ left ขั้วบวกจะอยู่ทางด้านซ้าย อ่ะ ก็ยกออกมาเลยครับ นี่เราก็ทำความสะอาดตรงไอ้ plate ที่วาง battery อะไรให้เรียบร้อยก่อน มันเป็นถาดพลาสติก เราเอาไป ล้างทำความสะอาดอะไรก่อนก็ได้นะครับ เอาแปรงลวดขัดออกนะครับ ขัดจนเห็นเนื้อทองแดงเลยจริงๆแล้วควรจะเปลี่ยนแล้วนะเพราะว่าถ้าเห็นเนื้อทองแดงอย่างนี้มันไม่มีเนื้อนิกเกิลเคลือบเอาไว้มันจะทำให้เกิดออกไซด์เกิดสนิมได้ง่ายเดี๋ยวค่อยไปซื้อมาเปลี่ยนเรามีครีมย้ำอยู่แล้ว เราก็ตัดตรงนี้ทิ้งแล้วก็ปอกสายใหม่แล้วก็ย้ำตัวใหม่เข้าไปเท่านั้นเองไม่ได้ยากอะไร แต่อันนี้ อันนี้ก็เดี๋ยวใช้ไปก่อนพอให้รถวิ่งไป ซื้อข้าวซื้อของได้ก่อนนะครับอ่ายกลูกใหม่มาใส่นะครับก็ให้ขั้วบวกหันไปทางนี้แล้วก็เวลาใส่ย้อนทางกับตอนถอดตอนถอดเราถอดขั้วลบก่อนใช่ไหมฮะตอนใส่เราก็ใส่ขั้วบวกก่อนให้เรียบร้อยจะได้ไขประแจทางด้านขั้วบวกให้เรียบร้อยไม่ไปช็อตกาวไม่ไปอะไรแน่นอนนะครับพอใส่เสร็จทั้งสองขั้วแล้วดูว่ามั่นคงดีแล้วใส่ battery การ์ดอะไรเรียบร้อยปิดขั้วบวกก่อนก็ได้นะครับแล้วก็อย่าเพิ่งใส่ไอ้ตัวเพลทรัด ให้ลอง start เครื่องดูก่อนถ้ามีอะไรจะได้ไม่ต้องเสียเวลาถอดเข้าถอดออกหลายๆรอบแล้วก็ลอง start ดูก่อนสบายมากครับชึ่งเดียวติดเลยทีนี้เราก็ใส่ เพลทรัด battery ได้เรียบร้อยละได้เลยนะครับไม่มีปัญหาละเปลี่ยนเรียบร้อยแล้วนะครับเวลารัดไอ้เจ้าตัวเพลทล็อกเนี่ยอย่าออกแรงมากจนสุดแรงเกิดเลยพวกนี้นะครับเอาแค่พอให้มันอยู่แล้วก็ battery ไม่ไม่ขยับเขยื้อนลองมาโยกดูเบาๆแน่นมากเนี่ยเดี๋ยวขอบ battery มันจะร้าวเวลาโดนความร้อนเยอะๆมันจะเป็นแรงกดทับบริเวณด้านข้างทั้งสองสองข้างเนี่ยไอ้เจ้าตัว battery การ์ดนี่ก็ดีอย่างมันจะป้องกันข้างนี้ไอ้ข้างนี้ถ้าเผื่อมีแผ่นยางใน ยางในเก่าๆก็เอามาตัดใส่ได้นะครับเดี๋ยวผมจะซื้อขั้วมาเปลี่ยนอีก เดี๋ยวค่อยทำตอนนั้นอีกทีวันนี้เอาแค่พอให้มันขับรถไปซื้อของอะไรต่ออะไรได้บ้างนิดหน่อยก่อนจำไว้อย่างหนึ่งตอนถอดถอดลบก่อน ตอนใส่ ใส่บวกก่อนเท่านั้นเองนะครับโอเคนะครับเปลี่ยนเสร็จเรียบร้อยแล้วตอนนี้ถอดลูกเก่ากลับมา หนึ่งพันสองร้อยหกสิบห้า บาทค่าส่งของ Best Express อีกร้อยหนึ่งก็เป็น หนึ่งพันสามร้อยหกสิบห้า บาทสำหรับ Panasonic ตัวนี้นะครับ ห้าสิบ บี ยี่สิบสี่ แอล เป็นรุ่น สี่สิบห้า แอมป์วันเดือนปีที่ผลิตก็เดือน สาม ปี สองพันยี่สิบ นี่เองมีนานี่เองที่ผ่านมาแบตสดใหม่ สั่งจากร้านในออนไลน์นะครับลูกเดิมก็ สี่สิบห้า แอมป์เหมือนกันนะแต่รหัสเขาจะเป็น สี่สิบหก บี ยี่สิบสี่ แอล ไอตัว สี่สิบห้า ห้าสิบ สี่สิบห้า สี่สิบหก อะไรนี่ไม่ใช่บอกค่าแอมป์หรอกนะครับถ้า B กับ ยี่สิบสี่ แอล เนี่ยจะเป็นบอกขนาด ขนาดเท่ากันนะครับขั้วบวกอยู่ซ้ายก็ถ้าจะเอารุ่นเดิมที่ร้านไปเปลี่ยนที่ร้านเอารุ่นนี้เลยนะก็ หนึ่งพันหกร้อย นะครับ หนึ่งพันหกร้อย แล้วก็ตี turn ลูกเก่าด้วยตัวนี้ใช้มาตั้งแต่ปีตั้งแต่เดือนเจ็ดปีห้าเก้าเปลี่ยนเมื่อเดือนเจ็ดปีห้าเก้าปีนี้หกสาม สามปีกว่าแล้วนะครับถือว่าปกตินะครับ แต่ว่าถ้าเผื่อจะเอารุ่นนี้เอารุ่นนี้ไปเปลี่ยนที่ร้านเขาคิด หนึ่งพันเจ็ดร้อย ตี turn ลูกเก่าเหมือนกัน อันนี้ได้มา หนึ่งพันสามร้อยหกสิบห้า รวมส่ง คิดอยากจะได้ลูกเก่าเก็บไว้ใช้สำรองที่บ้านใช้รถสองคัน ถ้าเกิดอีกคันหนึ่งแบตมันเสื่อมก็จะได้มีอันนี้ไว้สำรอง เพราะว่าที่ชาร์จแบตก็มีอยู่แล้ว มีแผงโซลาร์เซลล์ก็มีแล้ว solar charger อะไรก็มีแล้ว ใช้ชาร์จจากโซล่าเอาไว้เลี้ยงๆไว้เก็บไว้สำรองเผื่อฉุกเฉินเผื่อภัยพิบัติไฟดับอะไรต่างๆ ก็ยังเอามายังได้อีกพักหนึ่งนะครับสรุปแล้วก็โอเคครับ ถูกลงไปประมาณ สามร้อย บาท แต่ว่าได้ลูกเก่าเอาไว้เป็นพลังงานสำรองอีกลูกหนึ่ง แม้จะไม่เต็มที่นักแรงดันกระแสเนี่ยยังโอเคยังใช้งานทั่วๆไปได้ แต่ว่าไอ้สิ่งที่เรียกว่า ซี ซี เอ เนี่ยมันอาจจะไม่เพียงพอในการใช้ start รถแล้วเพราะการ start รถเนี่ยมันใช้ตั้ง สองสามร้อย แอมป์แต่ว่าตัวนี้ค่า ซี ซี เอ มันคงจะตกลงไปจนไม่ไม่พอที่จะ start แต่ว่าใช้กับพวกไฟแสงสว่างหลอด แอล อี ดี ห้า วัตต์ใช้กับพัดลม ยู เอส บี ใช้กับอะไรพวกนี้ยังได้อีกนานครับ เดี๋ยวเราลองวัดไฟกันดูว่าได้ประมาณเท่าไหร่ยังไงนะครับ
ลองวัดไฟดูในสภาพที่ยังไม่ได้ชาร์จนี่ก็ได้เกือบเกือบสิบสองโวลต์แล้วนะครับ เดี๋ยวไปชาร์จแล้วก็คงจะได้ สิบสอง โวลต์กว่าๆเพียงพอต่อการนำไปใช้งานได้ต่อ ยาวๆครับ ประหยัดได้ก็ประหยัดไว้ก่อนครับช่วงนี้ขอบคุณที่ติดตามนะครับ รบกวนช่วยกด Subscribe กดกระดิ่งติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ